วันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ โอ สังฆังนามามิ ทันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุปปภาคณมะกะลังกะโรมาเสกราบ ว่าตามดังต่อไปนี้ว่าตามอยู่ว่าตามกันนะกายกรรมสาม
กายกรรมสาม
วจีกรรมปวง
ผู้มีพระคุณทั้งปวง
คุณพระพุทธเจ้า
คุณพระพุทธเจ้า
คุณพระธรรม
คุณพระธรรม
คุณ
เกิน
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ด
ด้วียวาจาก็ด
ด้วยวาจาก็ดี
ี ไอพาน
ให้พ้นภัยพาล
ลุร่วงบ่วงมาร
ลุล่วงดวงมา
ในอนา
วะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
ชามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณัง
ใครที่ยังบวชถือศีลอยู่ก็อนุโมทนา การถือศีลแปด ถือว่า เป็นการบำเพ็ญกุศลก็ถือว่า มีอานิสงส์อยู่มาก ไม่ว่าจะไปถวาย อาภุราปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตตินปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโท
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ